หนาวเหรอทำไมห่มผ้า
หนาว แต่ตัวนี้ไม่ใช่ผ้าห่มนะ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์ทำความร้อนที่แบบให้ความอบอุ่นเราได้ดีมากๆเลย ยิ่งตอนนี้หน้าหนาวนะ มันช่วยเราให้แบบผ่อนคลายดีมากๆ นอกจากจะให้ความร้อนความอุ่นกับร่างกายแล้วนะ มันก็ยังช่วยให้เราบรรเทาอาการปวดร่างกาย ปวดขา ปวดท้องประจำเดือน ปวดคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ย ใครที่ทำงานออฟฟิศใช่ไหมเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ ตัวนี้ประคบนี่ มันจะผ่อนคลายดีมากๆเลย กล้ามเนื้อเราก็จะคลายตัว แล้วคุณสมบัติมันก็ดีมากๆเลยนะไม่ต้องไปใช้กระเป๋าน้ำร้อนสมัยก่อนที่ต้องมาคอยต้มน้ำแล้วเติมน้ำเติมน้ำแป๊บเดียวน้ำก็เย็นแล้ว
ทำไมเหรอ
และที่สำคัญนะ
อืม
ดูสิสามารถปรับระดับได้ด้วย
อ๋อก็คือเลือกอุณหภูมิได้เลย
ใช่ ตั้งแต่ระดับ 1 2 3 4 5 ถึงระดับ 9 ยังตั้งเวลาปิดได้ด้วยนะ
อืม
นี่
4 ชั่วโมงเลย
หนึ่ง ใช่ ผิวสัมผัสกดใช้งานสะดวก
อุ้ยผ้าก็นุ่มเนาะ
ใช่ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย
อุ้ยร้อนจริง อันนี้ระดับอะไรทำไมร้อน ระดับ 9 โอ้โหร้อนมากเลย
แบบเก้า แล้วดูผ้าดิ มันไม่ระคายเคืองผิวแล้วนะ แบบนุ่มสบายมาก ผ่อนทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราทำเลอะทำเปื้อนนี่ก็ไม่ต้องกังวลมันซักได้ พิกัดสินค้าจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวห่มต่อละ